การเดินทางกับประเทศของผมเนี่ยผมต้องกรอกใบสมัคร ขี้เกลืออะไรก็ไม่รู้สักอย่าง ผมก็จะพยายามใช้ความสามารถที่มีอันอยู่อย่างน้อยนิดของผม ด้วยสายตาอันยาวผมจะต้องมองมันด้วยระดับขนาดนี้ คนสายตาสั้นก็ต้องมองขนาดนี้ เย็ดเป็ด
อืม
แล้วผมก็ต้องกรอกเข้าไป ผมก็จะใช้ความสามารถของผม ซึ่งของผมนั้นเสร็จแล้ว แต่ว่ามันมีของแมงขี้นาคสองตัวยังไม่สามารถที่จะกรอกได้ เพราะพวกเขา
แล้วก็กรองยากด้วย
แล้วพวกเขาเนี่ยอยู่ขุนเขาพระศิวะด้วย
มี
โอ้โห แล้วผมต้องเดินทางไปหาพวกเขา เพื่อที่พยายามที่ จะ
อืม
บอกข้อมูลพวกเขา แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งพวกเขาเนี่ย ไม่สามารถสื่อสารด้วย
คือจั่ง
ภาษาอังกฤษได้ และพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้ด้วย
คือจั่งอั่น
เออแล้วมันจะพูดภาษาที่อะไรกันวะเนี่ย
คือจั่งอั่น เหม็นคาวอะอยู่
ปลา
แม่น ล้างหัวมัน
เนี่ยวัตถุประสงค์ในการเดินทางเข้าประเทศไทยกูคนเป็นคนไทย
มันบ่สุกบ่มันสุกอยู่นะ
กูต้องไปทำอะไรวะเนี่ย กับภูมิลำเนาอ่าเนี่ยมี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 
บ่ที่แรกมันบ่สุกโดนมันแช่
อืม
ด่านแรกที่
แม่น
รอบแรกมันถ้าสุกสุกเลยเที่ยเดียวจบเลย
คุณคิดว่าจะเดินกลับประเทศไทย
แม่น
ผมจะต้องเดินทางมาที่
อันนี้มันไปแช่อยู่มันก็เลยพอมาอันนี้ใหม่มัน
พวกคุณอย่ามาพูดโสกันอยู่ตรงนี้เนี่ยผมกำลัง
มันเป็นนำหัวมันว่ะ
โอโอเคครับ
เฮ้ย ผมต้องไปดอนเมืองแน่นอนเลยดอนเมืองหมายเลขเที่ยวบินของคุณคือ ผมกรอกมาแปดครั้งแล้วผมต้องจำได้อยู่แล้ว อี ที แปดแปดศูนย์สี่นี่ วันที่กลับประเทศไทยนี่คุณต้องเดินทางไปถึงวันที่สิบห้าแน่นอนคุณสามารถที่จะโทรไปบอกภรรยา ของคุณที่อยู่บ้านได้ อ่า
ภรรยาอันเร่าร้อน
ว่าภรรยาของคุณที่จะอยู่ประเทศลาวที่อยู่เผ่ามงเผ่ามงอะไร
อืม
ที่นั่นก็ว่ากันไปคุณก็โทรไปบอกพวกเขาไว้คุณจะกลับถึงบ้านเท้าของคุณจะแตะพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยตอนตีสาม แล้วก็บอกพวกเขาล้างรอไว้เลย ล้างรถ
<laughs> เพื่อจะไปเที่ยวกัน
ใช่
โอเค
เย็ดเป็ด เลือกประเทศต้นทางอ๋อประเทศต้นทางของคุณคือประเทศกาหน้าโอ้ไม่ใช่ ต้องเป็นคาซัคสถานแน่นอนมันไม่ใช่อยู่แล
เฮ็ดต้น้ทาง
ว นี่มันต้องประเทศมองโกเลียแน่นอนไม่ใช่อีกแล้วผมยังหาไม่เจอเลยประเทศต้นทางของคุณคือ ประเทศเซาท์ซูดานมันอยู่ตรงไหน ไอ้เหี้ยซูดานอยู่ตรงนี้แล้วกูต้องเลื่อนผ่านมาอีก มึงทำไมไม่ทำใกล้ๆกันว่าซูดานแล้วก็เซาท์ซูดานแม่งก็ประเทศมันข้างกันโอ้เย็ดเป็ดจริงๆเลยอีก ไอ้บ้าไหนมันออกแบบระบบนี่วะ ให้ตายเถอะซาร่า อี เซาท์ซูดานเจอแล้วผมเจอมันแล้วผมเจอมันแล้วผมเจอมันแล้วโอเคผมจะไปต่อละ นี่แน่ ข้าพเจ้าหมายถึงประชาชนที่ลงทะเบียนเออกูนี่แหละครับ ชื่อภาษาอังกฤษคือโยชินคุณต้องสะกดด้วย
อืม Y O
Y O
T H I N
T H I
N
N I หรือ E ในบัตรประชาชนของคุณ เป็น E เออแน่คุณมาหลอกคุณโอ้โหนี่ถ้าผมไม่ท้วงนี่คุณตายห่าเลยเนี่ยผมต้องกลับมาขั้นตอนแรกอีกเนี่ย
E E E อ่า
ชื่อกลางไม่มีชื่อกลางชื่อแมงขี้นาค โอ้โหเย็ดแค่
คนบ้าอะไรชื่อแมงคีนา
นามสกุลของคุณโคมสติงใช่ไหมผมจำได้ว่าโคมสติง
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่พี่
C C H
เคหรือเปล่าอ๋อซีป่ะ
O C H O M คุณเอาบัตรประชาชนคุณมาให้ผมดูเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
เอาจริงเหรอ
จริงเลยครับ
C O M S T I N G
C ไม่ได้เลยเออเอาไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขั้นตอนนี้ก่อนกำลังงงเลยเดี๋ยว
ได้ปะเองได้ปะ
นามสกุลของคุณอ่ะมันเขียนยังไง พี่การผมรบกวนเปิดโทรศัพท์อีกสักเครื่องเพื่อที่ผมจะได้เอามาดูว่าไอ้
คืออะไรยังไง
อ๋อ
ชื่อของไอ้บ้านี่มันสะกดยังไงเนี่ย
อ่ะมา เออเดี๋ยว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 มาต้องมาต้องมาต้อง
เนี่ยมันยากไหมผมต้องเข้าใจว่ามันมีคนประเภทที่มันจำนามสกุลที่เป็นภาษาอังกฤษของเขาไม่ได้อยู่
เอาฟังฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เอโยทิน Y O
Y O
T H
T H
E N
E N โยทิน
อ่าโยทิน
มันไม่ใช่โยทินใครสะกดให้มึงวะเนี่ยจะไปนามสกุลของคุณ
K H
K
O M
K H เหรอ
เออ K H O N คอม
โอ้โห
อืม
โคมดิถ้าถ้า K
K H O M
O M
S A สะ
S
S A
S คืออะไรตัว S ซูเปอร์แมนหรือเปล่า
หัวจะปวด S S
ซูเปอร์แมน
ใช่ S Superman
อ่า S ซูเปอร์แมน
S A
สะสะเอ
อ่า
สะติง
อ่า T I N G
T I N G สติง
N G อ่า แมน
อันนี้มันต้องอ่านว่าคมสติงมันไม่ได้อ่านว่าคอมสติงถ้าคอมสติงมันต้องอ่านว่า
อืมใช่ใช่คม
C O M คอม E เย็ดเค
ต่อไป อ่า ไอดี
สัญชาติสัญชาติมา มันต้องเป็นสัญชาติไทยอยู่แล้วมันจะสัญชาติโอ้โหไม่น่าอยู่แล้วโอ้ให้ตายดิ
เลื่อนไปเลยมัน A B C เลื่อนอยู่
มันไม่มี A B C D E F G ผมหาไม่เจอเลยคุณสัญชาติอะไรนี่
ไม่ใช่ไปเลย
ไปเลยสัญชาติไปเลย
ไทยทีทีมันลงมากี่แล้วเอ
G H M
อนั่นนะมันไล่ตามตัวอักษรอยู่
S O P T Y อ้าวนี่เจอแล้วไทยแลนด์เย็ดแปด
ครับ
ประเทศไทยครับผมประเภทหนังสือเดินทางของคุณคือ หนังสือราชการ
อืมใช่
หนังสือราชการแน่นอน อ่าผมจะใส่รูปของคุณแล้วนะตอนนี้คุณจะต้องขึ้นไปออนไลน์แล้วนะ ผมจะใส่รูปของคุณเข้าไปแล้วนี่
ได้เลย รูปอันหล่อ
รูปอันหล่อเหลา แล้วมันจะเก็บอยู่ตรงไหนล่ะครับ คุณเอารูปที่คุณเมียคุณ ถ่ายนมมาแล้วเก็บไว้แล้วใช่ไหม
ไอ้
ๆไม่ผมลบออกแล้วครับ
เอารูปออกแล้วรูปออกแล้วเออเออ
ครับกลัวกลัวคนเห็นเหมือนกัน
โอ้เลยเลยเฮ้ย
แล้ว
หาเว้ย
เอาอ่าเลือกเลือกกรุณาเลือกไฟล์ด้วยครับผม
นั่น น้องรัก น้องพี่
นี่บอรูปบอ
เอ
ไม่ใช่รูป
อกินนะพี่ละน้องรักน้องรัก
อ่ารูปรูปอ่ารูปรูปพาสปอร์ตพาสปอร์ต
เฮ้ย นั่งพี่นั่งพี่หน่อยพี่เลี้ยงเบียร์
พาสปอร์ต
เออว่า พวกคุณต้องเข้าใจนะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งนี้ได้เลยแม้กระทั่งผมนี่จบเอกคอมพิวเตอร์ผมยังไม่สามารถที่ล่วงบรรลุอะไรได้เลย นี่เขายังงงเลยเขายังไม่หารูปพาสปอร์ตของเขาไม่เจอเลยว่าเขาแคปมันไว้ตรงไหนแล้วเขาถ่ายมันไว้ตรงไหน
ผมแคปไว้อยู่แต่มันต้องมีย่อยๆไป
อ๋อเหรอคุณก็ต้องกลับมาจุดจุดนี้ครับผมคุณคุณตรงมาจุดนี้ครับจุดสามเหลี่ยมนี้ครับผมจะเอามือแตะลงไปแล้วนะ
อืม
จึ๊กลงไปมันจะอยู่ที่รูปภาพแน่นอน
เออไปรูปภาพ
โอเคคุณคุณคุณเลือกเลยครับ
ความทรงจำ
ความทรงจำ
อ๋อ ไม่ใช่ความ
อือหือ
อันนี้
แบบไหนป่ะเนี่ย
จะอยู่แถวนี้แหละ
อือหือเอาแล้วไปอัพโหลดรูปอะไรขึ้นไปเหรอ
เฮ้ย
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาเอาผ่านไหมถ้าผ่านเอาเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> โอ้ย
ต่อไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันใช่ไหมล่ะ
บอแมนมันออกแล้วมั้ง
เอาถ่ายมาเอาถ่ายมาทำให้ทำให้โอ้โหให้ตายเถอะ
แหมมึงเอ้ย
ผมเข้าใจเหมือนหลายแต่ว่า
เห็นไหมมันยุ่งยากขนาดไหนเนี่ยพวกคุณไม่เข้าใจเลยเนี่ยพวกคุณเนี่ย ผมจะ
เนี่ยมันบ่ขึ้นอ่ะบ่เด้งขึ้นให้เบิ่งอ่ะ
ผมจะหารูปพาสปอร์ตของคุณได้ที่ไหนเนี่ยเอา คุณเอาไว้ตรงไหนของโลกเนี่ย
มันไม่ขึ้นเลย
อือหืออัลบั้มชื่ออัลบั้มแมงคีนาคผมต้องเอารูปของเขาไปเก็บไว้ตรงนั้นนะแล้วผมก็จะไปต่อในขั้นตอนต่อไปคือผมสามารถอัพรูปอ่าพาสปอร์ตเขาขึ้นไปได้แล้วเชี่ยแม่งเอ้ยหนังสือหมายเลขเดินทางเอาอีกแล้วกู โอ้โห ผมต้องกลับไปดูแล้วหมายเลขเดินทาง แกลเลอรี่ คีนาค หมายเลขเดินทางจำช่วยกัน สองศูนย์ศูนย์สองหกสี่สี่สองศูนย์ศูนย์สองหกสี่สี่
สองร้อยสองร้อยหกสิบสี่
เออสองร้อยสองร้อยหกสิบสี่ ผมต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ F O สอง ศูนย์ศูนย์
สองหก
สองหก
สี่สี่
สี่สี่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สองร้อยสองร้อยหกสิบสี่
สองร้อยสองร้อย อ้าว
หกสิบสี่
เดี๋ยวดู สองร้อยสองร้อยหกสิบสี่อ้าวใช่สองร้อยสองร้อยหกสิบสี่ถูกต้องนะครับสองร้อยสองร้อยหกสิบสี่
อ่า สี่สิบสี่ตัวนี้ สองร้อยสองร้อย
ก็สองร้อยสองร้อยหกสิบสี่ไง
มันมีสี่มาเพิ่มตัวหนึ่ง
นี่เด้อครับ
โอ้หกสี่สี่
นี่
อีก็ผมนึกว่าสองร้อยหกสิบสี่
คุณจะบ้าหรือเปล่า
มันต้องเป็นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่
ไม่รู้เรามาอัพรูปขึ้นไปถ้ามึงไม่สามารถที่จะดูรูปกูได้มึงก็ไม่ต้องเอารูปกูไปแค่นั้นเองเฮ้ย
อ่านั่นละ มันยากแก่ชีวิตนี่
อ้าวเน็ตล่มอีกเย็ดเป็ด โอ้โหไม่เข้าใจเลย
มันสิมันล่มอย่างเวลานี่เน็ตไหม
ได้แล้ว โอ้ยเน็ตมันไปว่าได้นะมันล่มอีหลีได้น้องหล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆไอ้เดี๋ยวมันกลับมา
ไอ้บ่ได้เป็นหยังไอ้เก่งตะกอ
กรึบ มายังเน็ตมายัง
รอ บ่ไป
ห่วยห่วยห่วย
ถ้าปึ๊บก็ไปนาแรก
ทุบโทรศัพท์ถิ่ม
เย็ดเข้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเอาจริงๆด้วย
อ๋อบ่เป็นหยังมันกรอกไว้แล้ว
มันไม่กรอกไว้แล้วกูต้องมากรอกใหม่
เฮ้ย
จริง นี่แหละเหตุผลที่กูว่ากูทำสี่รอบ ใครออกแบบระบบว่ามึงช่วยบอกกูหน่อย
เฮ้ยจังสิถ้าเน็ตหลุดมันก็ตายดิซั่น
ตายก็พี่ทำมาแล้วเมื่อกี้
สมัครเน็ตใหม่เลย
บอประเทศต้นทางกูทำให้มึงทั้งคืนนะคืนนี้ขอแค่มี
เบียร์
แบบ
เอาเบียร์มี
บะ
โอ้ยหยังวะแม่งกลับมากรอกใหม่
เห็นไหม เห็นไหมคุณเข้าใจยังทำไมผมถึงโมโหเพราะว่าไอ้เหี้ยมึงไม่ save ข้อมูลให้กูเลยมึงไม่เขียนแอปเพื่อที่จะใช้ เอ ไอ มึงโง่มากเลยนะใครออกแบบวะ เย็ดเข้แล้วกูก็หายอกด้วยไอ้เสาสุดามึงอยู่ตรงไหนนี่ โอ้ออกมาแล้ว ที่ผมโมโหเพราะว่าเอ่อเศษพริกมันติดตรงซอกฟันโอ้ยังไม่ออกไอ้เหี้ย
<laughs> เอาก้างปลานี่แค่
อืม โอ้มันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเบ้าตากูนี่เอง ด่านแรกที่คุณคิดว่าจะเดินทางไปผมจะไปเดินทางไปที่จังหวัด
ขุนเขาพระศิวะ
คุณเขาศิวะ ประเทศไทย
เส้นทางสวรรค์หรือฝันเลือนลางบนทางที่เราเดินไป ปลายทางที่คนและหามานานเท่าไรก็ยังคงลวงตาร่องรอยผ่านพ้นเรื่องราว